กฎของความสัมพันธ์ครับ ที่ดีครับ คือ เราเนี่ยครับเป็นคนที่ทำให้อีกฝ่าย เคารพเราอยู่เสมอครับ อย่างหนึ่งอะที่พวกเราพึงตระหนักครับ คือผู้หญิงทุกคนเนี่ย ครูคมมั่นใจอะว่าคุณรักแฟน คุณอยากอยู่กับแฟนครูคมรู้ครับ คุณอยากครองรักกันไปนานๆครูคมรู้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูคมจะต้องบอกกับคุณตรงๆครับว่าคุณรักหรือคิดถึงคนอื่นเนี่ย หรือแฟน ของคุณได้ครับ ไม่แปลกครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยครับ คนเราจะตัดสินใครจากการที่ เรามองไปแล้วว่าคนคนนี้เขาดูแลตัวเองดีหรือเปล่างั้นเนี่ยเรารักใครเป็นห่วงใคร ทุ่มเทให้กับใครไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ